สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับมาติดตามสาระน่ารู้ในช่วงที่สามกันต่อนะครับยังอยู่กับเราทั้งสองคนแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เราจะไปดูกันที่สมุนไพรไทยกันบ้างนะครับอย่างพิลังกาสานะครับชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนว่ามีสรรพคุณทางยาที่ช่วยในการบรรเทารักษาโรคต่างๆมากมายนะครับเราจะมาดูกันที่ประวัติความเป็นมากันก่อนนะครับว่าพิลังกาสานั้นคืออะไรนะครับ
ค่ะ มีสรรพคุณเยอะแยะเลย
ซึ่งก็บอกว่าพิลังกาสาหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารามใหญ่นะครับเป็นที่นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตามสถานที่ราชการหรือว่าสวนสาธารณะทั่วไปจะมีดอกสวยจนนึกว่าเป็นไม้ประดับธรรมดาไม่มีคุณค่าแต่อย่างใดนะครับซึ่งความจริงแล้วไม้ประดับต้นนี้จะมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรมากโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาโรคตับทั้งๆที่จะเป็นยาสมุนไพรหาง่ายแต่กลับมีการนำมาใช้ประโยชน์น้อยเกินไปนะครับซึ่งเมื่อหันมามองสถานการณ์ความเจ็บป่วยของคนไทยในภาวะของโรคตับมะเร็งตับแล้วแนวโน้มของประชากรที่เจ็บป่วยมีสูงขึ้นเพราะว่าตับครับมีหน้าที่สำคัญหลายประการเช่นการสร้างน้ำดีซึ่งออกมาในลำไส้ช่วยให้อาหารประเภทไขมันถูกย่อยและก็ดูดซึมได้ง่ายขึ้นเก็บสำรองอาหารคอยเก็บเอากลูโคสไปสะสมไว้ในเซลล์ตับในรูปของไกลโคเจนและจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสทันทีที่ร่างกายต้องการและนอกจากนี้ยังกำจัดสารพิษที่ลำไส้ดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดเมื่อสารพิษผ่านตับตับก็จะทำลายได้ด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ โดยตับนี้นะคะเป็นแหล่งสะสมของวิตามิน เอ วิตามิน ดี และวิตามิน บี สิบสอง นะคะ แล้วก็ยังทำหน้าที่สร้างวิตามิน เอ จากสารแคโรทีน ซึ่งคือเมื่อเรารับประทานผักผลไม้ที่มีในพวกของเบต้าแคโรทีนเข้าไป มันก็จะเข้าไปเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้ โดยตับนะคะก็คือธาตุธาตุเหล็กและ
จะมีธาตุเหล็กแล้วก็ทองแดงนะครับ
ทองแดงนะคะก็จะถูกเก็บสะสมอยู่ในตับด้วยเช่นเดียวกันกับวิตามิน เอ ดี และ บี สิบสอง ซึ่งจะมีส่วนในเรื่องของการสร้างองค์ประกอบในการแข็งตัวของเลือด อาทิเช่นไฟบริโนเจน และโปรทรอมบินนะคะเป็นต้น และยังมีส่วนในการสร้างสารป้องกันการแข็งตัวของเลือด อันได้แก่เฮปาริน ที่ทำหน้าที่ในการกิน และทำลายเชื้อโรคนะคะ โดยมีเซลล์แมคโครฟาจที่อยู่ในตับ ซึ่งมีชื่อเรียกเฉพาะนะคะว่า Kupffer cell ค่ะ
พิลังกาสานะครับเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรที่กล่าวไว้ในตำรับยาว่าใช้ใช้ใบเนี่ยแก้โรคตับพิการส่วนอื่นๆครับก็ได้แก่รากรสฝาดเฝื่อนนะครับแล้วก็เปรี้ยวเล็กน้อยแก้โรคพิษงูแก้ท้องเสียแก้ไอรักษากามโรคแก้โรคสำหรับบุรุษนะครับแก้พยาธิผิวหนังในส่วนของต้นจะมีรสเฝื่อนแก้โรคเรื้อนแก้ โรคสำหรับบุรุษดอกครับจะมีรสเฝื่อนเช่นกันแก้โรคพยาธิฆ่าเชื้อโรคนะครับแก้ลมผลในส่วนของรสร้อนนะครับฝาดแล้วก็สุขุมแก้ไข้แก้ไข้ท้องเสียนะครับแล้วก็แก้ไข้ ลมพิษได้ด้วยแก้ธาตุพิการแก้ตางซางตานขโมยแก้ลมเปลือกครับแก้ไข้แล้วก็แก้ท้องเสียก็คือจะมีการในเรื่องของการแก้ท้องเสียหรือว่าแก้ไข้เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรากหรือจะเป็นในส่วนของต้นมันนะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงพิลังกาสาแล้วบางท่านอาจจะไม่รู้ไม่รู้จักแต่ถ้าพูดในชื่ออีกหลายๆชื่อเนี่ยบางท่านก็อาจจะรู้จักได้นะคะ ซึ่งพิลังกาสามีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนะคะ
ครับ
อาทิเช่นทุรังกาสา จิงจำ ตาปาราม จ้ำก้องค่ะ มีชื่อทาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นไม้พุ่มนะคะ หรือว่าไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่มีขนาดสูง หนึ่งถึงสี่ เมตร ลำต้นตั้งตรงนะคะ กิ่งก้านกลมนะคะ แล้วก็ ปลายกิ่งเนี่ยจะมีผิวแล้วก็ขอบใบที่เรียบนะคะ แผ่นใบเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดๆกระจายอยู่ไปทั่วนะคะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าทางเภสัชนะคะได้วิทยาได้มีการบอกด้วยค่ะว่าพิลังกาสาเนี่ยมีส่วนในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียฤทธิ์เหมือนฮิสตามีนทำให้กล้ามเนื้อหดตัวนะคะ รักษาในเรื่องของโรคมาลาเรีย แก้ท้องเสีย รักษาโรคเรื้อน ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเชื้อราต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดค่ะ
และนอกจากนี้นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้มีการวิจัยนะครับนำผลสุกมาทำเป็นไวน์พิลังกาสาและก็ได้นำไวน์นั้นไปวิเคราะห์ผลพบว่ามีกลุ่มสารแอนโทไซยานินและก็สารฟีโนลิกฟลาโวนอยด์นะครับสูงซึ่งเหมาะต่อการส่งเสริมเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้เพราะว่าสารเหล่านี้มีคุณสมบัติป้องกันการเกิดเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบนะครับ ในส่วนของลูกพิลังกาสาสุกนะครับจะมีสีม่วงเข้มจนเกือบดำสีม่วงนี้ครับเกิดจากรงควัตถุที่มีแอนโทไซยานินสารกลุ่มนี้ฮะจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันไม่ให้อนุมูลอิสระไปทำลายเซลล์ช่วยลดอัตราเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดและก็เส้นเลือดอุดตันในสมองนะครับโดยจะไปช่วยยับยั้งไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อนและนอกจากนี้สารแอนโทไซยานินยังช่วยยับยั้งอีโคไลในระบบทางเดินอาหารซึ่งก็เป็นสาเหตุของโรคท้องร่วงและก็อาหารเป็นพิษด้วยครับ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะนักโภชนาการได้หันมาพัฒนาและคิดค้นตำรับอาหารที่ใช้พิลังกาสาเป็นส่วนผสมนะคะ เพื่อใช้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ จึงนับว่าเป็นแนวคิดที่แยบยลในการพัฒนารูปแบบการใช้ยามาเป็นอาหาร หรือว่าอาหารมาเป็นยาที่มีการกล่าวถึงมานานแล้วนั่นเองค่ะ
นี่ครับก็คือประโยชน์ที่มากมายของพิลังกาสาซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ดีอย่างหนึ่ง เราจะมาปิดท้ายกันที่เปล้าน้อยกันบ้างครับนี่ก็เป็นสมุนไพรสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับที่
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อหรือจะไม่คุ้นเคยสำหรับชื่อสักเท่าไหร่
ดิฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะชื่อไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าใบเปล้าน้อยครับใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริกได้หรือว่าใช้ใบสดนะครับมาชงเป็นชาสมุนไพรได้
ค่ะ
ในส่วนของใบและก็รากนำไปใช้สกัดเป็นยาเปลาโนทอนนะครับรักษาโรคกระเพาะลดการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารรักษาแผลในกระเพาะอาหารและก็ลำไส้ได้ดีดอกครับใช้เป็นยาขับพยาธิเปลือกนั้นต้นจะมีฤทธิ์ร้อนช่วยในการย่อยอาหารเปลือกและใบแก้โรคท้องเสียบำรุงธาตุแก้ประจำเดือนไม่ปกติรักษาโรคผิวหนังในส่วนของรากครับจะมีฤทธิ์ร้อนเช่นกันสามารถช่วยบรรเทาโรคแก้ลมและก็ขับโลหิตแก้ช้ำในได้ครับ
ค่ะโดยสรรพคุณทางยาของเปล้าน้อยสมุนไพรนี้นะคะก็คือใช้รักษาในเรื่องของโรคผิวหนังกลากเกลื้อนค่ะในร่มผ้านะคะโดยนำใบสดหรือรากสดเนี่ยมาตำแล้วก็คั้นนำน้ำเนี่ยมาทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนทาวันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะจนกว่าจะหายก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการคันได้เป็นอย่างดีค่ะในส่วนของคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะก็ให้นำไปสกัดเอาสารเปราโทนอลนะคะซึ่งสารนี้จะมีฤทธิ์ในการลดการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารช่วยสมานแผลลดการอักเสบในกระเพาะและลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
แน่นอกจากนั้นนะครับยังช่วยแก้การไอขับเสมหะช่วยขับพยาธินะครับแก้ท้องเสียช่วยขับผายลมอ่าบำรุงโลหิตแล้วก็แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติแก้โรคน้ำเหลืองเสียแก้มะเร็งแล้วก็แก้อาการช้ำในได้ด้วยใครที่อกหักนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้องรับประทานแก้แก้ช้ำในครับ
เออช่วยได้หรือเปล่าช้ำในแบบนั้นนะคะ
แต่นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีข้อควรระวังนะครับเพราะว่าอาจจะพบอาการข้างเคียงได้บ้างเช่นอาการผื่นคันท้องร่วงแน่นท้องท้องผูกนะครับเนื่องจากสารเปลาโนทอนเนี่ยฮะจะดูดซึมจากระบบทางเดินอาหารได้ดีนะครับและจะถูกขับถ่ายออกจากทางปัสสาวะและก็อุจจาระเองซึ่งเขาบอกว่าเปล้าน้อยเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดที่มีประโยชน์ในการรักษาโรคต่างๆได้หลายชนิดนะครับโดยเฉพาะโรคกระเพาะอาหารและก็โรคผิวหนังอย่างที่ได้มีการพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่านี่ก็เป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์มากมายหลากหลายนะคะสำหรับสุขภาพของเราซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆไม่มีสารเคมีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ครับก็มีการนำเสนอไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเปล้าน้อยกับพิลังกาสานั่นเองครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาของรายการ INTV News เกษตรแนวใหม่แล้วนะครับกลับมาติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ